วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาให้ไพ่เล่าเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ว่าก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เพื่อนๆตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็หยิบจับนำคำทำนายที่งดงามไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆ ที่เข้ามาเจอคลิปนี้กันก่อนค่ะ พลังตัวตนของเพื่อนๆเป็นอย่างไรเนาะ7เหรียญค่ะ1ไม้เท้า4ถ้วย10ถ้วยค่ะ แล้วก็8ถ้วยนะคะ ตอนนี้พลังงานตัวตนของเพื่อนๆ คือเพื่อนๆกำลังกังวลหรือว่า วิตกกับอะไรบางอย่างอยู่ไหมคะ เพราะว่าถ้ามองกันในเรื่องเรามาอ่านไพ่ความสัมพันธ์กัน คือเหมือนกับว่าเพื่อนๆนะมองว่าตัวเองอ่ะ ได้ลงทุนความสัมพันธ์นะคะ ไพ่7เหรียญเนี่ยคือการลงทุนความสัมพันธ์ การเริ่มต้นเพื่อจะสานความสัมพันธ์นะคะ ให้ไปสู่จุดที่ งดงามอะเนาะ แต่ด้วยความที่ว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างทางอะนะคะ เพื่อนๆมี4ถ้วยขึ้น แล้วก็มี8ถ้วยเป็นตัว ปิดนะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเรื่องของความกังวลนะคะ กังวลวิตก เป็นเรื่องของความคิดนะคะ อาจจะทั้งนี้นะต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งที่ ไม่ได้เข้าข้างกันนะคะ เพื่อนๆแต่ขอให้พูดตามหน้าไพ่เนาะว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการไม่เข้าใจกันอะไรบางอย่างที่เราอาจจะคิดเองก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ต้องมาดูแล้วว่าในเรื่องของ การสื่อสารนะคะ ระหว่างความสัมพันธ์กันเนี่ยมีการสื่อสารเป็นอย่างไร มีอะไรที่ทำให้เข้าใจผิดกันไหม หรือว่ามีอะไรที่ทำแล้วเกิดความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งที่ หลายๆพลังงานเนาะเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ เป็นอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วอาจจะมีลูกมีบุตรด้วยกันด้วยนะคะ ก็ มันมีความรู้สึกว่าอาจจะสื่อสารกันหรือว่า เราอาจจะต้องการอะไรบางอย่าง มันจะมีบางภาวะเนาะเพื่อนๆเนาะที่ว่า เราแบบจะมีแบบช่วงดาวอะค่ะ เนาะอาจจะคิดมากกังวลหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากให้คนรักของเราอะ พูดจากับเราดีๆหรือว่าให้ความรู้สึกดีๆกับเรา ให้ความปรารถนาดีกับเรา support เราแต่ว่า ก็อาจจะมีนะคะเช่นเขายุ่งอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าลืมโฟกัส มาที่ตัวเรา เนาะ ก็เลยไม่ได้ถามไม่ได้พูดคุยกันแล้วก็มี การแบบไม่เข้าใจกันตรงนี้อาจจะทำให้บางพลังงานมีการเดินออกจากความสัมพันธ์แต่เดินออกในที่นี้ถ้าเป็นไพ่8ถ้วยเนี่ยยังไม่ถึงขั้นว่า เดินจบจากออกไปกันเลยนะคะแต่อาจจะเดินออกไปเพื่อทบทวนอะไรบางอย่าง อย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อไปทบทวนหรือในบางกรณีนะคะเพื่อนๆอาจจะแบบคนรักยื่นข้อเสนอหรืออะไรให้บางอย่างอย่างเงี้ยแหละแต่เรารู้สึกว่าณภาวะตอนนี้เราไม่อยากรับ เรา ขอเวลาในการคิดพิจารณาก่อนนะว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่า บางทีอาจจะมีการ ต้อง หรือว่าในบางพลังงานนะคะเพื่อนๆมีการได้รับข้อเสนอ สิ่งใหม่ๆไหมเป็นงานใหม่เป็นการต้องไปลงทุนกับการทำงานในองค์กรใหม่ที่ใหม่งานใหม่อะไรเงี้ย แล้วมันทำให้เราต้องห่างไกล จากคนรักหรือเปล่าคะ คือถ้าเกิดว่าต้องห่างไกลอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ ค่อนข้างจะวิตกกังวลนะคะคืออาจจะในความสัมพันธ์เคยอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันมาใช่ไหมคะอยู่ด้วยกันแล้วอาจจะต้องมีการโยกย้ายการ หรือว่าคนใดคนหนึ่งเนี้ยอาจจะต้องไปทำงานต่างถิ่นต่างที่เปลี่ยนเวลาในการทำงานเปลี่ยนองค์กรใหม่หรือเปลี่ยนสถานที่ใหม่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้กระทบ ต่อครอบครัวเนาะมีการกระทบต่อจิตใจกันทำให้ต้องคิดพิจารณาตรงส่วนนี้ด้วยนะคะว่า จะ ทำอย่างไรดีบางทีก็เป็นตัวเพื่อนๆเองด้วยนะคะที่ต้องมีการโยกย้ายอะไรบางอย่างเนาะเนี่ยมีการเดินออกไปจาก ความสัมพันธ์หรือว่าเบื่อช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะขอไปเยียวยาจิตใจขอพักจิตใจแต่เดี๋ยวมาดูไพ่ขยาย ความสัมพันธ์นะคะว่าความสัมพันธ์เป็นอย่างไรกันทั้งที่ผ่านมาแล้วก็ณปัจจุบันนี้นะคะ ความสัมพันธ์เป็นอย่างไร9ถ้วย มาต่อด้วย เด็กถือถ้วยนะคะแล้วก็6เหรียญ จัดเมนค่ะ อัศวินถือดาบ มีอะไรด่วนนะคะคือเข้ามาอาจจะเป็นเรื่องของการเนี่ยค่ะย้ายที่ทำงานหรืออะไรต้องไปรับผิดชอบการงานต้องมีการเดินทางหรืออะไรเงี้ยด่วนเข้ามาทำให้ต้อง จากกับครอบครัวค่ะเนาะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ไม่เราก็เขาอะนะคะคือ รู้สึกว่ามันต้องห่างกันแล้วคิดถึงอะไรเงี้ยรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้ไม่อยากจากกันเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้ในส่วนนี้นะหรือว่าในอีกบางพลังงานคือ การ เจรจาพูดคุย อาจจะมีปากเสียงกระทบกระทั่งกันบ้าง นะคือพูดจา อาจจะมีคำที่แรงใส่กันอย่างเงี้ยค่ะสื่อสารไม่เข้าใจกันก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยค่ะไพ่บอกว่าต้องมาให้ ความชัดเจนต่อกันแล้วล่ะต้องมาสร้าง เขาเรียกว่าทำความเข้าใจร่วมกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของการสื่อสารไม่เข้าใจกันผิดหูกันอย่างเงี้ยค่ะพูดแล้วสื่อความหมายกันผิด ไพ่แนะนำว่าให้หันหน้ากลับมาแล้วทำความเข้าใจกันเพราะว่า ไม่นั้นนะคะมันจะกลายเป็นเรื่องปัญหาเล็กๆเนี่ยแต่ บานปลายเป็นปัญหาใหญ่นะคะหรือว่าด้วยความที่ว่าอาจจะมีตัวเราหรือตัวเขาก็ได้ที่เป็น9ถ้วยเนาะ9ถ้วยคือไพ่ของคนมีเสน่ห์อะค่ะทีนี้ก็อาจจะมีแบบว่า ใครเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ยซึ่งจริงๆแล้วนะคะอาจจะไม่ได้ว่าจริงจังหรือว่าอะไรก็ได้คือด้วยความที่เรามีเสน่ห์มีคนเข้ามาแต่เราเองอาจจะไม่ได้สานต่อหรือคู่ของเราก็ไม่ได้สานต่อแต่เพียงแต่ว่ามันทำให้เกิดการเข้าใจผิดไงคะเกิดการเข้าใจผิดเกิดความรู้สึกว่า ระแวงสงสัยอะไรอย่างเงี้ยกันขึ้นมานะคะอันนี้พยายามพูดคุยกันให้ชัดเจนนะคะอย่านิ่งอย่ากอดอกนิ่งอยู่นะคะคือคุยกันพูดกันสื่อสารกันเพราะว่าในพลังงานของไพ่อะยังบอกว่าถ้าเกิดว่าคู่ของเพื่อนๆที่เป็นครอบครัวกันอยู่นะคะก็ยังเป็นครอบครัวที่ support กันได้อยู่ยังงดงามต่อกันอยู่คือยังมีใจ ที่ดีต่อกันอยู่อะค่ะแล้วก็ เป็นพลังที่ยัง เอื้ออาทรกันอยู่อะค่ะคือโอบอ้อมอารีเมตตากรุณาอะไรต่อกันอยู่แต่ว่าอาจจะผิดกันเรื่องของการสื่อสารหรือว่ามีการงอนกันแบบ นอยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าในหน้าไพ่ขึ้นมายังไม่ถึงขั้นว่ากระทบกระทั่งอะไรแบบว่ารุนแรงขนาดนั้นแต่เพียงแต่ว่าเป็นเรื่องของภาวะจิตใจถ้าเกิดว่าเป็นคำพูดแต่บางทีเรารู้สึกว่าแรงแต่ทางเนี้ยมันต้องมีการคุยกันนะคะเราต้องการความยุติธรรมนะคะต้องการให้มาเคลียร์เนาะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันมีเรื่องของการห่างเหิน บางทีขาดการเอาใจใส่กันนะคะ ความห่างเหินเนี้ยมันเกิดขึ้นนะ เหมือนกับว่าเป็นเขาเป็นฉันเป็นเธอแล้ว มันเริ่มไม่เป็นเราแล้วอะไรเงี้ยเนาะ อันเนี้ยมันอยู่ในความรู้สึกนะคะ แต่ในจริงๆอ่ะคือยังเป็นเราอยู่นั่นแหละ แต่ในความรู้สึกเหมือนกับว่าห่างเหินกันอย่างเงี้ย ไพ่ก็แนะนำว่า ช่วงเนี้ยค่ะ ให้ไปใช้ชีวิตร่วมกันบ้างนะหนึ่งคือ นอกจากพูดคุยกันแล้วนะคะ พากันไปสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดีนะคะ ไป เขาเรียกว่า ไปให้เห็น ทำอะไรดีๆร่วมกันประมาณอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรดีๆร่วมกัน อาจจะเป็นว่า ไม่ต้องว่าไปเข้าวัดหรือว่าอะไรด้วยกันก็ได้นะ แต่ว่าไปทำสิ่งดีๆอะค่ะ ร่วมกันไปเป็นผู้ให้ ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ดึงพลังงานที่เป็น แบบประมาณว่าศีลเสมอกันอะเข้ามาอยู่ด้วยกันอยู่นะคะ เพราะว่าไพ่ Judgment นะคะ ก็ยังบ่งบอกอยู่ว่าเราอะ ก็ยังเป็นพลังงานที่ยังเป็นคู่กันนะคะ ถ้าเกิดคนที่เป็นครอบครัวกันนะคะ คือยังเป็นคู่กัน ยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ แต่มันแค่มีบางช่วงบางเวลาที่เกิดความไม่เข้าใจกัน ทีนี้ก็ต้องบอกกับเพื่อนๆนะว่าทุกความสัมพันธ์ล่ะค่ะเพื่อนๆ คือยิ่งถ้าเกิดว่าเราคบกันมาไม่ว่าจะนานแค่ไหน หรือว่าจะเพิ่งเริ่มต้น คบหาดูใจกัน สิ่งสำคัญนะคะ ที่จะต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ คือการ เอาใจเขามาใส่ใจเราประมาณอย่างนี้ค่ะ คืออย่ายึดตัวของเราเป็นที่ตั้ง อย่าให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแบบว่าประมาณว่า ฉันก็เป็นของฉันอย่างเงี้ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย คือในความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นไปไม่ได้เนาะ ถ้าเกิดเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ เราต้องมีการปรับตัวเข้าหากันนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งเป็น ยอมรับว่า ถ้าเกิดว่ามีการพูดคุยกันแล้วว่าเราไม่ชอบสิ่งนี้เลย อยากให้ปรับให้เปลี่ยน ทางนี้เราก็ต้องยอมรับในกระบวนการด้วยค่ะ ว่า ต้องให้ มีฝ่ายแบบว่า เขาเรียกว่าค่อยๆปรับอะค่ะ คือต้องให้เวลากันและกัน อย่าแบบว่าบอกเดี๋ยวนี้ บอกตอนนี้ต้องทำได้เดี๋ยวนี้ บอกวันนี้พรุ่งนี้ต้องได้แล้ว อย่างเงี้ย อันนี้มันจะเป็นการอึดอัดต่อกันเนาะ ให้แบบว่ามีเวลา ได้ ปรับตัวนะคะ ถ้าเกิดเรายังจับมือกันไปต่อเนี่ยค่ะ ประคองกันไปต่อ ก็ต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันนะ อย่าเดินจากกันไปโดยที่ การจากนั้นน่ะ มันเป็นการจากแบบ เหนื่อยหน่ายเบื่อหน่าย แต่ถ้าเกิดว่าจะเดินออกไปต้องเดินออกไปตั้งหลัก เดินออกไปหาวิธีว่า เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราโมโหอยู่โกรธอยู่ขุ่นเคืองอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ออกไปตั้งสติอย่างเงี้ยได้ แล้วกลับมาแบบว่าให้ใช้เหตุผลคุยกันนะคะ เพราะว่าพลังอ่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นครอบครัวเดียวกันอ่ะ ดูแล้วว่าพลังความรักความเอื้ออาทรกัน ความเมตตาต่อกันอ่ะยังมีอยู่ แล้วพลังบุญพลังกุศลที่สะสมร่วมกันมาค่ะ ก็ยังหนุนนำให้ชีวิตเนี้ยเติบโตไปได้อยู่ แต่เพียงแต่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยอ่ะอย่ามองแบบปล่อยผ่านจนเกินไป เพราะว่าบางอย่างอะค่ะ ถ้าเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อย แต่เป็นเรื่องซ้ำๆที่ว่าเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย แสดงว่าเรื่องนั้นน่ะไม่เล็กแล้ว ถ้าเรายังคิดนะคะ ถ้าเรายังคิดกับเรื่องนี้อยู่กังวลกับเรื่องนี้อยู่ แสดงว่าเรื่องนี้ไม่เล็ก เรื่องนี้จะต้องมีการพูดคุยกันนะคะ หันหน้าเข้าหากัน แล้วก็ใช้เหตุผล ในการนำพาการตัดสินใจการเข้าอกเข้าใจกันนะคะ คือต้องเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องเล็กบางอย่างอ่ะ มันเป็นเรื่องเล็กแบบว่าเราไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจปล่อยผ่านได้ อันนั้นไม่เป็นไรปล่อยผ่านไปนะคะ เพราะว่า พูดทุกอย่าง อย่างที่เราคิดมันก็ไม่ควรนะคะ เราก็ต้อง ให้บางอย่างอ่ะก็ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านเนาะ แล้วก็อย่างอนกันนานนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการงอนกันไม่เข้าใจกัน อย่างอนกันนานค่ะเพื่อนๆ พองอนกันนานมากไปอ่ะ ปัญหาแบบว่าแค่เล็กนิดเดียวค่ะ มันจะกลายเป็นเหมือนกับว่าขยายใหญ่โตวงกว้างเนาะ บางทีนะคะ ในความสัมพันธ์นะเพื่อนๆ พี่พูดจาแบบว่า ผิดหูกันแค่นิดเดียว แต่ไม่ได้ ทำความเข้าใจกันไม่ได้เคลียร์กัน มันก็คุกรุ่นอยู่ในใจ อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามันเหมือนกับว่าไม่ได้บอกกันว่าอันนี้ไม่ชอบนะ อันนี้แบบไม่โอเคนะ อะไรเงี้ย คือไม่ได้คุยกัน อันเนี้ยมันต้องมีการติดต่อสื่อสารเจรจา ต้องหาเวลาในการพูดคุย แล้วก็ หาเวลาไปสร้างคุณงามความดีร่วมกันจับมือกันไป บางทีงานหนักงานเหนื่อยกันทั้งคู่หรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องมีเวลา ที่ใช้ร่วมกันเนาะ มีเวลาที่ใช้ร่วมกัน มีการคุยเรื่องปัจจุบันเรื่องอนาคตร่วมกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นการสานความสัมพันธ์ที่ดีอย่างน้อยๆค่ะ เราก็จะรู้ว่าเขามีเราอยู่ และเราก็มีเขาอยู่อย่างเงี้ย คือต่างฝ่ายต่างรู้กันว่าเรามีกันและกันอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ ถ้าเกิดเป็นลักษณะว่าอยู่เป็นคู่กันแล้วคบกันแล้ว หรือว่ามีการ คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้ว มีการวางแผนมั่นหมายแต่งงานอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือถ้ายังรักกันนะคะ จับมือกันไว้แล้วก็มีอะไรพูดคุยกันนะคะ สื่อสารกันเนาะ อย่าให้ต้องข้ามวันข้ามคืนกันนะคะ อย่าให้ต้องแบบว่าเดินออกจากความสัมพันธ์กันไปแบบว่าเดินไปแบบกูไม่กลับอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะบานปลายนะคะ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำจากไพ่ค่ะ The Chariot ค่ะ 6 ถ้วยค่ะ เด็กถือไม้นะคะ แล้วก็คิงถือถ้วย แล้วก็เดทค่ะไพ่เดทนะอ่ะ ไพ่คำแนะนำสำหรับไพ่นะคะบ่งบอกคือ น่าจะเป็นเรื่องของความห่างเหินในเรื่องของหนึ่งแหละการเดินทาง นะคะการเดินทางต้องห่างกันต้องไกลกันมันมีความคิดถึงกันแหละหกถ้วยต่อมีความคิดถึงมีความกังวลเนาะ อาจจะมีความระแวงอยู่ในนั้นด้วยอะค่ะกลัวว่าการห่างกันครั้งนี้จะทำให้ความสัมพันธ์น่ะเปลี่ยนแปลงไป นะคะ ทีนี้ก็ต้องบอกกับเพื่อนๆนะว่าอย่าเพิ่ง ตีตนไปก่อนไข้นะคะคือ เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าเราห่างกันหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่จะต้องแบบว่ามีระยะทางอย่างเงี้ยค่ะ การติดต่อสื่อสารยังมีช่องทางอื่นๆให้เราติดต่อสื่อสารกันตั้งมากมายถ้าเราเป็นคู่กันรักกันแบบที่จัดเม้นบอกกันนะคะถ้าเราเป็นคู่กันรักกันคู่กันแล้วไม่แคล้วกันค่ะ เนาะแต่ถ้าเกิดว่าต่อให้เราจะอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงเนี่ยถ้าเราไม่ใช่คู่กันเราก็ต้องจากกันด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งอยู่ดีค่ะ คือหมดกรรมต่อกันเราก็ต้องจบกันเนาะทีนี้ถ้าเกิด จะมามองว่าเราจะหมดกรรมกันไหมเราจะจากกันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราไปคิดถึงตรงนั้นน่ะเราก็เครียดเราก็กังวลทำปัจจุบันเนี้ยเวลานี้ที่เรายังอยู่ด้วยกันเนี่ยทำให้มันดีก่อน ทำให้มันดีที่สุดทำให้เต็มที่ที่สุด ดีกว่านะคะแล้วก็6ถ้วยอ่ะเป็นพลังงานของการแบบว่ายังเห็นอกเห็นใจกันงดงามต่อกันเห็นไหมคะว่ามีการให้ดอกไม้ต่อกันแบบว่าคือให้เรื่องของจิตใจดีๆต่อกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะไม่ว่าจะห่างเหินกันอย่างไรก็ตามให้ติดต่อปฏิสัมพันธ์กันอยู่นะคะเดี๋ยวก็มีเวลาได้กลับมาเจอกันทีนี้ก็มีด้วยนะคะหน้าไพ่บ่งบอกถึงการแบบว่าเรื่องของระยะทางด้วยสำหรับอาจจะมีบางพลังงานที่ว่าเพื่อนๆยังไม่ได้แต่งงานกันแต่คบกันเป็นแฟนหรือว่าศึกษาดูใจกันอะไรก็แล้วแต่แต่นี้มันมีเรื่องของระยะทางนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องแบบคบกับคนไกลอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไกลถึงต่างแดนต่างที่ต่างถิ่นต่างประเทศเลยอยู่คนละประเทศเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของการแบบว่าจะเดินทางมาหากันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราอ่ะยังรักกันจับมือกันเดี๋ยวมันจะมีทางออกนะคะเพื่อนๆเนี่ยมันจะมีทางออกในชีวิตมันจะมีการมองอนาคตมองเห็นหนทางอะค่ะไม่แน่นะคะเพื่อนๆมันอาจจะมีการแบบว่า ประมาณว่าไพ่บอกว่าอาจจะมีการได้เดินทางหากันนะคะได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันคนไกลหรือคนที่อยู่ในอดีตก็แล้วแต่บางทีเพื่อนๆอาจจะแบบว่าเป็นคนในอดีตที่เคยคบเคยอะไรกันแล้วกลับมาพูดคุยคบหากันอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันมีระยะทางมันมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแต่ถ้าเราจับมือกันนะคะให้ความรักต่อกันความปรารถนาดีต่อกันความรักนี้ก็ยังอยู่นะคะเพื่อนๆยังอยู่ในความสัมพันธ์มีอะไรให้พูดคุยนะคะเป็นคิงถือถ้วยมีอะไรพูดคุยกันปรึกษาหารือกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการ ก้าวไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีมีการคุยกันนะคะมีการแบบว่า ให้ความชัดเจนต่อกันอันนี้ก็จะดีด้วยเนาะ เดี๋ยวนี้นะคืออยู่ไกลกันแค่ไหนก็สามารถเห็นหน้ากันได้ใช่ไหมคะสามารถที่จะพูดคุยกันแบบว่าได้ยินเสียงกันชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมีการสื่อสาร ไพ่ของ คิงถือถ้วยไม่ว่าเราหรือเขาอาจจะมีพลังงานหนึ่งที่เป็นคนที่ออกจะเงียบๆไม่ค่อยพูด เรื่องปัญหาหรืออะไรของตัวเองจนเราหรือเขาอาจจะรู้สึกได้ว่า มันเหมือนกับว่า เราไม่เปิดเผยตัวตนน่ะอะไรอย่างเงี้ยเราว่าเอ๊ะเขามองเราเป็นคนสำคัญไหมหรือว่าเขาเองก็คิดว่าเราเป็นคนแบบมองเขาเป็นคนสำคัญหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะ เราต้อง พูดในสิ่งที่เป็นส่วนตัวของเราบ้างนะคะให้เขารู้สึกว่า เขาก็คือพื้นที่ปลอดภัยของเรา แล้วก็ เราเองมีอะไรก็บอกกล่าวเขาให้เขารู้ว่า เขาก็คือความไว้วางใจของเรานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีอะไรต้องสื่อสารต้องบอกกล่าวกันเนาะไพ่เดทขึ้นไพ่เดทเนี่ยมันบ่งบอกอะไรบางอย่างนะคะเพื่อนๆการจบอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีความทุกข์ความกังวลความไม่สบายใจ ตรงนั้นน่ะที่ทำให้ความสัมพันธ์น่ะ สั่นคลอนอย่างเงี้ยค่ะให้จบตรงนั้นซะ ก็คือการพูดคุยกันหันหน้าเข้ามาหากันสื่อสารกัน นะคะจบตรงนั้นซะแล้วมาเริ่มต้น กันใหม่เริ่มต้นด้วยความสดใสเริ่มต้นด้วยความชัดเจนนะคะเริ่มต้นด้วย ความเข้าอกเข้าใจกัน นะคะคือเนี่ยไพ่ก็ยังแนะนำเรื่องการสร้างบุญสร้างกุศลอยู่เนาะสร้างสิ่งดีๆร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องที่ดีอาจจะมีการเดินทางมาหากันนะคะเพื่อนๆมีเรื่องของการเดินทางมาหากันก็เป็นไปได้ด้วย ก็จะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นน่ะมันเหมือนกับว่าความรู้สึกที่เจ็บปวดอยู่ข้างในอ่ะหรือว่าความกังวลความทุกข์อะไรต่างๆอ่ะมันก็ถูกผ่อนคลายอะค่ะเพราะว่าเหมือนได้เจอกันได้พูดคุยกันมากขึ้นเนาะจากแต่ก่อนต้องสื่อสารกันแบบว่าผ่านโซเชียลนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าสัมผัสกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เนี้ยก็ได้จะมาได้มาเจอกันแล้วเนาะเนี่ยมีการเดินทางมาหาเห็นไหมคะได้พูดคุยได้เจอกันทีนี้ถ้าได้เจอกัน ก็ให้สื่อสารกันในเรื่องที่งดงาม นะคะอย่าเป็นประมาณว่า เอาความนอยเขาไปใช้กันหรืออะไรเงี้ยค่ะหรือว่ามีแบบขุดเรื่องเก่าเรื่องอะไรมาพูดความไม่สบายใจเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าตรงนั้นน่ะมันทำให้เวลาคุณภาพอ่ะมันเสียไป เรามาใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะ ด้วยให้เวลานั้นน่ะเป็นเวลาแห่งคุณภาพที่ดีกันดีกว่าต่อกันและกันเนาะไปเที่ยวกันไป ทานข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขอย่างเงี้ยจะดีกว่าให้แนะนำว่าอะไรที่เป็นพลังงานลบอะค่ะก็ปลดปล่อยออกไปซะนะมีอะไรสื่อสารกันได้พูดคุยกันได้จริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า แม้กระทั่งความระแวงความไม่สบายใจอะไรที่เรามีอยู่อะเราสามารถที่จะพูดคุยสื่อสารกันได้นะคะ พูดคุยสื่อสารกันได้เลยเพื่อให้เกิดความกระจ่างแต่พูดแล้วจบ หาข้อสรุปกันแล้วจบอย่าแบบว่า เดี๋ยวก็เอากลับมาพูดอีกแล้วเดี๋ยวก็เอากลับมาพูดอีกแล้วมันจะกลายเป็นว่าเราฟื้นฝอยแบบว่าต่างฝ่ายต่างฟื้นฝอยหาตะเข็บต่อกันเนี่ยถ้าเป็นเรื่องไม่ดีอ่ะมันก็กลายเป็น ความเหนื่อยใจต่อกันนะคะ เนาะให้เราแบบว่า คือพูดอะไรเป็นเรื่องๆแล้วก็จบไปอย่างนั้นน่ะ จะดีกว่านะคะจะงดงามกว่ามีโอกาสว่าจะเดินทางมาหากันค่ะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่รอคอยเนาะคนไกลนะคะ มีโอกาสได้เดินทางมาหากันหรือว่าถ้าเขาจะต้องเดินทางหรือเราจะต้องเดินทางออกไปเนี่ยก็มีโอกาสที่ว่า ไม่ได้แบบ ไปแล้วไม่มีการติดต่ออะไรกันก็ยังติดต่อกันอยู่นะคะยังปฏิสัมพันธ์ต่อกันอยู่ยัง พูดคุยอะไรกันได้อยู่ค่ะเนาะให้ไพ่บอกว่าให้มองว่า ทุกวันน่ะ เป็นการเริ่มต้น สิ่งดีๆเพราะว่าไพ่ทั้งหนึ่งไม้เท้ากับเด็กถือไม้เท้าอ่ะมันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นนะคะเพื่อนๆก็คือมา ไพ่เด็กถือถ้วยด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้มองทุกวันน่ะเป็นการเริ่มต้น สิ่งดีๆก็คือ ถ้าเกิดว่าตัวเราต้องอยู่กับตัวเรา นะคะก่อนให้ สร้างพลังชีวิตที่ดีให้กับตัวเองฮีลใจตัวเองนะคะ ให้ตัวเองมีพลังในการรักตัวเองในการมั่นคงต่อตัวเองก่อน แล้ว ถ้าเกิดว่าเราจะต้องได้ปฏิสัมพันธ์กับ คู่ของเราหรือคนที่เราคบเราคุยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ การเริ่มต้นคุยอ่ะให้เริ่มต้นคุยด้วยเรื่องดีๆ นะคะด้วยพลังงานที่ดีต่อกันเช่นถามกันนะคะว่า วันนี้เป็นอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะทานข้าวหรือยังออกไปทำงานหรือยังอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ขอให้ไปทำงานแบบโชคดีนะให้มีแต่เรื่องดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือพูดอะไรที่เป็นแบบ ภาษาที่สวยงามอะค่ะภาษาที่ สื่อถึงความ เข้าอกเข้าใจสื่อถึงความห่วงใยนะคะสื่อถึงความอาทรต่อกันสื่อถึงความรักความเมตตาต่อกัน อย่างเงี้ยค่ะ วันนั้นน่ะ คือถ้าสื่อสารกันแบบนี้ค่ะเพื่อนๆพลังงานดีๆให้กันน่ะ เพื่อนๆจะหมายว่าจุดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้เราและเขาอ่ะมีพลังในการ เริ่มต้น การทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตอะค่ะ ไปอย่างงดงามบางทีจนจบวันอะเราก็ยังงดงามอยู่ เพราะว่ามันมีพลังงานที่ดีให้ต่อกันไงคะไพ่จึงแนะนำให้ทำสิ่งดีๆอะค่ะให้ต่อกันถ้าเราต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ย ยังคงอยู่งดงามต่อเราเนาะก็ต้องประคองกันเอาไว้เป็น10ถ้วยนะคะประคองกันให้ความเมตตาต่อกันอย่าเอาความ toxic ความเป็นความคิดลบการกระทำลบๆอะมาบั่นทอนเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นบ่อยๆนะคะคือเก็บเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องอะไรเงี้ยไม่ว่าเราหรือเขานะคะอันนี้ไม่ได้โทษเพื่อนๆอยู่ฝ่ายเดียวว่าเพื่อนๆทำนะไม่ใช่นะคะแต่หมายถึงว่าถ้าแม้ตัวเขาทำอ่ะเราก็ต้องพูดคุยกับเขา เพราะไม่นั้นน่ะถ้าเกิดว่ามันดินพอกหางหมูอะค่ะเพื่อนๆ จะกลายเป็นไพ่เดทคือจบ เนาะจบกันแล้วก็ จบกันแบบไม่อยากจบอะแต่ต้องจบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ให้เป็นการจบความเรื่องไม่ดีเรื่องที่เป็นความ เศร้าความโศกความทุกข์ความกังวลอะไรเงี้ยด้วยการพูดคุยกันสื่อสารกันแล้วเรื่องดีๆก็จะปรากฏเห็นไหมคะจิตใจก็จะดีขึ้นเนี่ยเป็นเหมือนการเริ่มต้นใหม่มีแสงอาทิตย์ส่องขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการเริ่มต้นกันใหม่ จบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางอย่างที่ดีการรอคอยอาจจะสิ้นสุดจบตรงนั้นแล้วเราได้มาเจอกันได้มาหากันได้มากอดกันได้มีพลังชีวิตที่ส่งให้ต่อกันอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะคืออะไรที่เศร้าที่เหงาอะไรปล่อยได้ปล่อยนะคะอะไรวางได้วางอะไรที่แบบว่าคุยกันได้ก็คุยพูดคุยกันนะคะให้เหมือนกับว่า ในเมื่อเราจับมือเป็นคนคนเดียวกันแล้วอะค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ยเรายิ่งต้องจับมือกันให้แน่นยิ่งมีลูกมีบุตรนะคะเราก็จับมือกันให้แน่นถ้า มันเพราะว่าจากการดูหน้าไพ่นะคลิปนี้นะคะก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้มีพลังแบบว่า อะไรที่เป็นเรื่องของความร้ายแรง ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการกระทบจิตใจ คือการไม่เข้าใจกัน อย่างเงี้ยมากกว่ากระทบในเรื่องของความรู้สึก อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีปัญหาในตรงนี้ ถ้าเคลียร์กันได้นะคะ ก็เคลียร์เนาะ เป็นพลังงานที่ดีต่อกันนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีพลังความรักที่ดี มีความสัมพันธ์ที่งดงามนะคะ แล้วก็มีความสุขในชีวิตค่ะ โอเคนะคะ อ่านไพ่ให้เพื่อนๆมาจนจบคลิปแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม หากันมาจนจบเลย ฝากนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ช่วยกดติดตามช่องแม่หมอแหม่ม รับพลังงานดีๆไปด้วยการกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นพลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ แหม่มก็ขอพลังใจจากเพื่อนๆด้วยค่ะ ให้แหม่มได้อ่าน ไพ่ให้เพื่อนๆไปได้ ให้พลังบวกให้กันไปได้ยาวๆนานๆเลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ